สวัสดีครับ BU Theater New กลับมาอีกแล้วนะครับ ตามที่ได้บอกไว้นะครับ วันนี้นะครับนิวมาอัปเดตกิจกรรมของค่าย Act Out Loud Season 3 นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับน้องๆได้ทำกิจกรรมมากมาย มีทั้งความสนุกและความเครียดในเวลาเดียวกันนะครับ ส่วนกิจกรรมในงานจะเป็นยังไงนั้น จะมีทั้งสาระและความบันเทิงขนาดไหน เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ นี่คือบรรยากาศงานปาร์ตี้ที่น้องๆ และคุณครู 137 ชีวิต ร่วมสนุกกับพี่ๆ ภาควิชาศิลปะการแสดงมหาวิทยาลัยกรุงเทพ หลังจากน้องๆ ได้ฝึกทักษะด้านการแสดงกันอย่างหนักหน่วง ตลอด 3 วัน 2 คืน โดยในช่วงเช้าของวันที่ 16 มกราคม 2559 น้องๆ ได้ทำกิจกรรม Exercise และต่อด้วยการเข้าฐานกิจกรรมทั้ง 4 ฐาน ประกอบด้วย ฐาน Movement Acting Singing และ Creative Drama หลังจากนั้นน้องๆ ได้พบกับพี่เกลือ กิตติเชี่ยววงกุล ซึ่งนอกจากจะเป็นศิษย์เก่าของภาควิชาศิลปะการแสดงแล้ว ยังเป็นผู้กำกับ ผู้เขียนบท และนักแสดงซิทคอมหลายเรื่องของ One Enterprise หรือที่เรารู้จักกันในนามช่องวันนั่นเอง พี่เกลือได้นำประสบการณ์ตั้งแต่สมัยเรียนจนกระทั่งเข้าสู่วงการมาเล่าให้น้องๆ ฟัง และยังแนะนำวิธีใช้ชีวิตในวงการบันเทิงอีกด้วย
พี่สาวพี่เป็นหมอเขาเคยเปรียบเทียบชีวิตระหว่าง คนที่เรียนวิทยาศาสตร์คนเรียนศิลปะว่าแตกต่างกันมาก
ครับ
หมอเนี่ย เวลาเขาไม่เข้าใจอะไร หรือว่าเวลาเขาคิดว่าอะไรมันผิดขึ้นมา ไม่ถูกต้องแล้วล่ะ มีอะไรบางอย่างผิดพลาด เขาจะเดินไปเปิดหนังสือ
ครับ
แล้วหนังสือ จะบอกเขาว่าสิ่งที่เขาคิดอยู่มันผิดหรือถูก มันชัดเจนมันง่าย นะครับ แต่ ในขณะเดียวกันการเรียนศิลปะมันคือ เราจะเดินไปหาหนังสือของเรา แล้วหนังสือของเราจะบอกเราว่า ก็แล้วแต่ คือไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วแต่มึง แล้วแต่ยุคสมัยของมึง มึงทำในยุคนี้มึงอาจจะถูก มึงทำในยุคต่อมามึงอาจจะผิดนะฮะฉะนั้นชีวิตของศิลปินคือต้องเรียนรู้ตลอดเวลา เรียนรู้ถูกผิดตลอดเวลา
หลังจากบรรยายเสร็จพี่เกลือได้ให้โจทย์การแสดงความยาว 1 นาทีแก่ทุกทีม และยังให้คำแนะนำที่แต่ละทีมจะนำไปปรับปรุงการแสดงของทีมตัวเอง
เราเห็นพัฒนาการกระบวนการคิดของเขาเป็นระบบขึ้นนะคะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ รับฟังคนอื่นนะคะ เพื่อนๆ ไม่ใช่เฉพาะในเพื่อน 8 คนนะคะ เพื่อนคนอื่นด้วย แล้วว่ากล้าที่จะพูดความคิดเห็นของตัวเอง กล้าที่จะเสนอความคิดเห็นของตัวเองอย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็อาจจะกลัวบ้างนะคะ แต่นี้เมื่อเขาได้มาเวิร์กช็อปแล้วนะคะ วิธีคิดวิธีการพูดของเขาก็เปลี่ยนไปนะคะ พูดได้อย่างเหมาะสมกับจังหวะและโอกาสตรงนั้นด้วย
วันนี้เป็นวันที่3เนี่ยเห็นแล้วว่าเด็กๆเนี่ย ก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ มีการได้เรียนรู้ที่จะได้อยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆ แล้วก็ สามารถนำเทคนิคกระบวนการด้านการละครเนี่ยไปใช้ ซึ่งมันไม่ได้ใช้แค่แสดงละครอย่างเดียวนะคะ เขาอาจจะเอาไปประยุกต์ใช้ในการเรียนหรือว่ากิจกรรมต่างๆของเขาได้ค่ะ ก็โดยภาพรวมแล้วกิจกรรมค่อนข้างดีค่ะ ดีมาก แล้วก็พี่ๆดูแลน้องๆดีมากนะคะ โดยเฉพาะเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
นะคะ ซึ่งรู้สึกว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ รวมถึงคณะสตาฟแล้วก็นักศึกษาต้อนรับคณะคุณครู แล้วก็นักเรียนจากโรงเรียนได้เป็นอย่างดีมากๆค่ะประทับใจในการดูแลของนักศึกษานะคะ และสิ่งหนึ่งที่เชื่อว่าสำหรับโรงเรียนมอวิทยานุสรณ์สุราษฎร์ธานีค่ะที่ผ่านเข้ารอบมาใน 12 ทีมนะคะ จากทั่วประเทศก็รู้สึกดีใจค่ะ และเชื่อว่ากิจกรรมของ 3 วัน 2 คืนในครั้งนี้ค่ะ นักเรียนทั้งหมด 10 ท่านที่เดินทางมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ รู้สึกว่านักเรียนจะมีความสนุก และเชื่อว่าคำว่าศิลปะการแสดงค่ะไม่ได้สื่อสารออกมาทางการแสดงบนเวทีเท่านั้น แต่ว่านักเรียนสามารถนำความรู้ตรงนี้ค่ะ ไปใช้ในการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันได้ในโอกาสต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ และถ้าเกิดว่าในปีหน้ามหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ จัดโครงการ Act Out Loud ซีซั่นที่ 4 ก็เชื่อว่ามอวิทยานุสรณ์สุราษฎร์ธานีก็จะเดินทางเข้ามาเข้าร่วมอย่างแน่นอนค่ะ
พยายามแบบเราก็พยายามแบบพุชตัวเองอะ แบบทำนู่นทำนี่ให้เร็วที่สุดเพราะว่าคนอื่นรอเราอยู่อะเหมือนกับว่าเราได้พัฒนาตัวเองได้รับความรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างจากที่คุณครูทุกๆท่านสอนไม่ว่าจะเป็น acting voice dance ได้รู้ว่า acting is not acting
ได้เพิ่มพูนประสบการณ์และความรู้เพิ่มเติมจากการเข้าค่ายจากการเรียนฐานต่างๆนะครับผม ซึ่งจากคนที่ว่าบางคนอาจจะไม่เคยมีพื้นฐาน ทำให้มีพื้นฐานมากขึ้น มีความรู้มีการฝึกต่างๆครับผม จะบอกว่าสนุกมากครับ แล้วก็ในความสนุกนั้นเราจะได้ความรู้ควบคู่ไปด้วย ถ้าไม่มาถือว่าพลาดมากครับ
ได้รู้ว่า acting คืออะไร การ movement คืออะไร ก็คือ ได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยได้รู้อะค่ะ ก็คือเหมือนแบบเราอาจจะมองแค่เผิน ๆ ของมัน แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้น
ก่อนจะจากกันไป น้องๆ กว่า100ชีวิตก็ได้มาเขียนความรู้สึกถึงพี่เลี้ยงจากภาควิชาศิลปะการแสดง ลงบนผืนผ้าใบขนาดยักษ์ และแยกย้ายกันกลับไปพัฒนาการแสดงของทีมตัวเอง เพื่อกลับมาพบกันใหม่ในรอบชิงชนะเลิศที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมต่อไป และในตอนนี้นะครับน้องๆได้เดินทางกลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งน้องๆได้นำความรู้ที่ได้จากค่ายนี้ไปพัฒนาการแสดงของตนเองนะครับ เพื่อที่จะกลับมาพบกันอีกครั้งในเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ และเมื่อถึงเวลานั้นนิวจะกลับมาอีกครั้งกับ Act Out Loud Season 3 สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ